สวัสดีครับพี่น้องตั้มพาเลาะครับมื้อนี้พามาเก็บแมงมันครับพี่น้องนี่ นี่เสานี้ครับมันออกครับ นี่ หุ่นต่อมึงมึงนี่ครับแต่ว่าจะ
โอ้พ่อตั้มเต็มเลย
จะสิออกหลายปานไหนบุพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม
เต็มเลยคุณลูกอ่านไม่เต็ม
มา เก็บกัน
พ่อตั้มมันโกราแค่
เอาออกเลยก็ได้ อ่ะ
ตีออกมา
อืมอ่ะ น้องแก้มเก็บลูก
นี่ เออ
นี่แมงมันครับพี่น้องมือนี้
เกาะแค่เดียว
พอเด็กขัวครับมือนี้ เอา
ไป
อืม อืม อืมไหนเรื่องเนาะ นี่ครับ ระวังหูนะลูก
เอ๊ะ
น้องแก้มนี่นี่ตัวนึงลูกนี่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 
โอ้ยรุด รุด
นี่นี่ไปแล้วบ่เก็บแล้วบ่ นี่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 
ที่รุด ใส่ก่อน
อือหือ
ได้ละตรงนี้อีกตรงอุ้ย
ระวังเขาหูนะลูกก็ผม
เขาหัว
อืออือมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
งูเขางูเขาหัวเขาหัว
อืมปิดหูทีเด้อ ไม่ได้รวบผมเนาะ
อุ้ย มันลูกเขาว่าหัวไม่ใช่
นี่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  อือหือ
อุ้ยเต็มเลยไม่ตอบ
นี่นี่น้องแก้มนี่ บลงนี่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 เก็บเก็บเก็บเร็วเร็วจับจับ
อุ้ย ได้ละ
อือ
ไป ไปทำนี้ละ
อืม นี่พี่น้อง
ตายเต็มเลย
<laughs> สิได้พ่อขวบ่พี่น้องมันออกอยู่ครับมื้อนี้ มันตอม พุ่นครับพี่น้อง ตอมอยู่เทิงบุญครับ บ่ลงมาเที่ยวไฟหล่อไปกัน
โอ้
ยังล่ะ แม่งที่เข้าตา ปิดไว้ดีๆนะ นี่พี่น้องตัวนึงครับ หาเก็บแมงมันไปขวาพี่น้องนี่ตัวนึง
ตัวอะไรมัน
นี่ครับพี่น้องลงมาตอมไฟครับตัวนึงจับจับ <laughs> ตัวใหญ่บ่มึงก็นะ นี่ครับตัวแม่มันครับ พุ่นพุ่น จับเก็บมาลูกเก็บมา
อุ๊ย
อืม ได้อีกแล้วบ่
ไปไหนแล้ววะบ่เห็น
ตัวใหญ่บ่
ไงอยู่ เนี่ย
อืม
เห็นไหม
หาเก็บแมงมันครับพี่น้องมือนี้ เห็นมัน
ไม่ได้
เห็นมันตอมไฟอยู่เฮียนครับก็เลยออกมาเลาะเบิ่งน้ำ ถนนโค้ม น้ำถนนครับโค้มถนนมันมีอยู่แมงมันก็ได้แต่ว่าออกบ่หลายครับใช่อีกแล้วบ่
ได้สองตัว ได้สองตัว
ในกล่องเบิ่งนะลูก
อีกสามตัว
อืมมีตัวนึง
นี่สองตัวอุ้ยเต็มเลย
อือมาแล้วมาแล้ว อืมเข่าหูซะเนาะบ่มีแนวปิดหู
เก็บไปยางบางทางพุ่น นี่
คุณอ่ะโอ้ตอมไฟ
ไปไหนอีกวะ
บินข้างในเบิดแล้วบ่ลง อืม นี่ครับพี่น้องตัวหนึ่งครับ ไปบุกมันครับ แต่อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง
นี่ไง โอ้เห็น
เห็นไหมนี่ ใส่บุหูมัน
นี่อุ้ยตายเต็มเลย
หูมันอยู่ไหนบุ ต้องหาหู
โอ้โห นี่
ตกลงไปแล้ว นี่ครับพี่น้องได้อีกตัวหนึงนะครับ กล่องโคตรเยอะเลยอ่ะ ก็ลูก
มันบ่มีปีก
ใช่ละไม่เห็นเออ เออละ ที่บิน นี่ได้สองตัวเลยพี่น้องมาดิ
ประมาณนี้
นี่น้องแก้มตัวนึงลูกนี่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  นี่สองตัวเลยนี่
จับกล้อง เฮ้ย
โอเค ครับใช่ล่ะ เห็น <laughs>
บอกคุณแก่
ออกบ่หลาย
คุณแก่วะ
มีบ่ลูกนี่นี่แก้ม
คุณแก่วะ
นี่
คุณแก่
เออ ไม่ละ
เราก็ยังไม่ได้
บ่หลายไปไหน
นี่สมือแต่มือบ่หลาย
บ่บ่ค่อยออก นี่น้องแก้มลูกมาแก้มลูกนี่ นี่นี่ นี่น้องแก้มนี่ลูก นี่นี่
ออกจากนี้นี่ขึ้น
นั่นข้างหลังอีกอู้บินแล้ว <laughs> เอานี่นี่ ปุ๊บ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  <laughs> บินกัดมือได้ <laughs> กัดมือกัดมือ
เห็นออกจากห้วน
ออกว่าหลายแล้ว
บ่หลายกันเลย มันขึ้นกับจอบอยู่นี่
<laughs> ปีกมันหล่นแล้วตัวนี้ ได้ขวาหย่อนบ่แล้วมันนี่ หน่อยแท้
หัวอยู่ดอก
<laughs> เบิดแล้วบ่มีซ้ำเนี่ย นี่นี่นี่ตัวนึงลูก โอ้บินบินบิน นี่ อืม อืมใช่ล่ะเอาบินแล้วบินแล้วบินแล้ว อืม เอาบินลงอีกแล้วบ่ ยังยังก็บินลงมา อืมนั่งละบัด เอานี่เดี๋ยวตัวนึงโอ้ มีตัวนึงครับ นี่นี่นี่ตัวนึงบินแล้วบินแล้ว จับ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  อืมมันเห็นไฟก็ลงมาบินบินแล้วคุบคุบคุบไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไล่คูบเอาปัดเขียดนะพี่น้องแมงมันก็ได้มันอึด ออกบ่ไฟหลายครับ กัดมือบ่เอานี่ตัวนึงนี่นี่นี่ อยู่แขนนี่อยู่แขนนี่นี่นี่เหยียบแล้วเหยียบแล้ว
เหยียบตายเลย กัดมือ
ต้นนี้ก็มีอยู่
กัดเจ็บ
นี่บ่ คุณคุณลูกคุณคุณคุณตัวนึงคุณ บินมึงมึงกันนั่นน่ะ นี่นี่ตัวนึง อ๋อนี่บินแล้วครับ อือนั่น นี่นี่นี่ อืมระวังเข่าหูเด้อ ตอมหัว ใหญ่มาต้นไม้แล้วครับพี่น้อง ต้นนี้มีอยู่ โอ้บินแล้วบินแล้วโอ้แก้มสามตัวที่ตัวแก้มโอ้โอ้บิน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 
จับจับจับ
บินแล้วบินแล้วเออกัดมือ พุ่นพุ่นพุ่นแก้มใสพุ่น เห็นมั้งไฟ บินละ <laughs> นี่นี่ มาแล้วใส่ละ นี่มันบินมาหาเอง มันบินมาหาไฟเขา นั่นนั่นแก้มนี่ คุบอืม แบบนี้แก้มไหมแล้วตัวนึง ยึบ
แปะ เฮ้
นี่โอ้อยู่ใกล้ๆนี่ มีอีกบ่เบิดอ่ะนะ เอ๊ะทำไมไม่เยอะเลย อืดแต่นี่น้องแก้มไม่ตัวนึงแล้วลูกอุ้ยสอง เอาเอาคุบแม่คุบแม่คุบแม่ นี่ตัวนึงพี่น้อง
ไว้จัง
นี่อีกว่าพุ่นพุ่นพุ่นน้องแก้มใส่พุ่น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  มาตอมไฟพี่น้องตอมไฟหัวครับ อืมมาแล้วแก้มนี่ เอามาใกล้ๆนี่เอามีตัวนึงใส่ละ ขุบน้องกับว่าทันทัน พ่อได้ขัวอยู่หรอกพี่น้องเมื่อนี้ ได้ขัวแล้วล่ะ <laughs> ฝนมันลิ่นครับแรงกัน มันบ่อนออกอยู่ครับฝนตกได้มือสองมือแล้วแต่ว่าบ่อนออกอยู่
หมา
ไป ปิดแล้วครับพี่น้องนี่นี่น้องแก้ม ได้ละ นี่ นั่นตัวนึงน้องน้องแก้มนั่น เห็นปะ ระวังเข่าหูนะ นู่นนู่นนู่นบินมาแล้วลูก ปึ๊บปึ๊บนั่น นี่ลูกนี่ นี่นี่นี่บินอยู่นี่นี่นี่
เออกัดมือ
กัดมืออีกข้างหลังอีกข้างหลังอู้สองตัว อือหือ ให้น้องแก้มเก็บคนเดียวแล้วครับพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่นนั่นนั่นข้างหลังอ่ะ ปูน้องแก้มตัวนึงพุ่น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 บินแล้วบินแล้วพุ่นพุ่นบินแล้วตบ นี่ลงนี่แล้ว นี่น้องแก้มสองตัวเลย <laughs> บินพอดีครับ <laughs> งานนี้มีวินครับพี่น้องปาดพุ่นน้องแก้มมาเยอะเลยพุ่น ตัวนี้ ห่างอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าผลมีแต่ มีแต่แมงมันอัน ตัวแม่ครับ อืมอืม นี่ตัวแม่ พุทธระบาลง สองตัวเลย
แล้วเออกัดมา
ห่างอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าเห็นมีหลาย มีแต่ตัวแม่ครับ
มีสองตัวแล้ว
อืม แก้มไปสองตัวป่ะ
เราได้สองตัว
อืม
ลงนี้เลย
ตอมหัวแล้ว
เมื่อย
เหลืออีกสองตัวครับพี่น้องกันเด้อครับพี่น้องมานี่อืม
ได้ปากกายัง
อืม เข้าเลย เบิดแล้วบ่
สอง
อือหือ นี่น้องแก้มมาเก็บนี่ลูก สองตัวเลย เอ้าผูกบ่ทัน
สาม สี่
พุ่นตัวหนึ่งพุ่น ข้างหลังมันลูก โอ้โหมาเยอะเลย อืม ต้องมีวินแน่แหละพี่น้อง รอบนี้เอาเอาเอา
ห้า
คุบทันบ่ล่ะ
บัว
ยังบินอยู่ใส่น้องแก้มพี่พี่ พี่ลูกสองตัวเลยนี่ นี่ทั้งทั้งซ้ายนี่ตัวหนึ่งนี่บินแล้วนี่ คุบลูกคุบลูก ไปได้ล่ะนี่นี่นี่มาแล้วนี่ คุบบับ มีตัวหนึ่งน้อง นี่
โอ้ยปวดหลัง
บนหลัง <laughs> มีการจมเกิดขึ้นแล้วพี่น้องอวยหนาอวยล้างหลายอือหือ บินต่ำคนเลยเด้อ เท่าไหร่
ตัวนึง
อืม
บิน ไปได้ละ
อืม มีตัวหนึ่งบินแล้วบินแล้วคุบคุบคุบ มันห่างครับบ่ออกบ่ค่อยหลายครับแมงมันก็ได้นี่หูมันตีนี่ นี่น้องแก้มมือเห็นหูมันแล้วนี่
ไหน
เห็นบ่ นี่เด้นี่เด้ อุ้ยอึ้ง นี่หอดอึ้ง
ให้ยัง
นี่น้องแก้มเก็บเอาอยู่นี่มันออกจากเสานี่เอ้า ลูกเอาน้ำมาใส่ จะเห็นหูมันจะดีมากเลย
มี มีอึ่งน้ำ
ระวังแม่มันกัดเลยลูกแม่มันตัวน้อยๆนี่แค่ มันออกจากนี่นะลูกนี่ นี่เด็กเก็บทำไม นี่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 
เก็บทำไม
กอดทำไง ไปละ อืม คุณน่ะเต็มอยู่คุณ อืม อืมแค่นี่ โหเยอะเลยอ่ะ
โลงไปอ่ะ
หมด หมดไปแล้ว
ข้างหลัง
แต่เห็นหูมันจะดีมากเลยเอาแนวมาหางเอาเลยนี่สบาย เอาขวดซุปไว้ที่บินขึ้นบินขึ้นเลยมึงหมดหมดหามล่ะนี่นี่นี่สองตัวเลย
อืม
นี่น้องแก้มลูกไปเก็บเลยสองตัวเลยนี่นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง
อืม
อือดีมากนะคุณ
อืม
นุ่นมน นุ่นมนเก่า เอาไปขวด
เก็บไว้นะบ่
เก็บเลยแบบนี้ แล้วมันออกจากหูน่ะนี่พอเห็นออกจากหู หูหมดบ่
พัน
อืม มันนั่นนั่นนั่นปิดไว้ครับ นี่นี่เห็นบ่ เก็บเร็วๆกุบเร็วๆอืม สามตัวเลยพี่น้อง เอานี่นี่ข้างหลังข้างหลังกุบกุบ อืม นี่ตัวหนึ่ง อืมแก้มนี่ขี้นูนไง ป้าตัว ตำปนสุดยอดเลยพี่น้องตัวใหญ่ นะ
ไปไหม
นูนมน เออเกาะมือดึง เกาะมือเขาละ
เออ
จับเลยจับตูมันนั่นแหละ
มันบอกอ่ะ
นี่บอกว่ามีมือ
มันจะไปบ่ นี่ โอ้ยตก
มาครับพี่น้องมาเบิ่งผลงานครับมื้อนี้ ลูกสาวแอลอยากไปเก็บแมงมันครับ ได้จะขวหนึ่งเนี่ยพี่น้องนี่ครับได้หอดแมงกินนูนมนครับมุนใหญ่นี่
มันสิมีตัวผู้ตัวมาบักหลายนี่
มันออกบ่หลายครับมื้อนี้
นี่พ่อ มีตัวผู้ตัวมา
สมใจอยากแล้วล่ะครับมื้อนี้ ลูกสาวแอลอยากไปครับไปเก็บแมงมันพาไปเก็บแมงมันแน่ว่าซั่น ได้ขวหนึ่งครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันไหมครับคลิปหน้าครับ คลิปนี้จากกันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า